บรู๊คลินเล็บขบ ทำยังไงดีคุณผู้ชมนี่เรียกว่าเล็บขบไหมอะแล้วแม่ต้องทำยังไงแม่ครัว
มาดามเหมืองทอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับบรู๊คลิน วันนี้จะพาพี่บรู๊คลินไปดูปลาฉลาม ฉลามนั้นชอบงับคืนส่วนบรู๊คลินนั้นชอบกินมือค่ะตอนนี้คือวันที่1กันยาเป็นวันที่นางครบรอบ5เดือนเร็วไหมคุณผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นความพัฒนาการคือทุกอย่างเอาเข้าปาก อย่างนี้ใช่ไหมลูกแต่เรื่องใหญ่กว่านั้นคุณผู้ชมเฮ้ยทำยังไงดีอะบรู๊คลินเล็บขบ ทำยังไงดีคุณผู้ชมนี่เรียกว่าเล็บขบไหมอะเจ็บไหมอะลูก โอ้โห เขานั่งไม่สบายเหรอ โอ้โอเคโอเค ทานเปลี่ยนที่แล้วเป็นยังไงลูกเอาพอเอาเสื้อลงหน่อยสิจริงๆอะไม่ได้แล้วหม่ามีไม่ชอบหม่ามีชอบให้นั่งคาร์ซีทนะแต่ว่านางรถติดมากแล้วนางงอแงเอาพอลองดูเล็บขบหน่อยหายหรือยังใช่ไหมอะพ้อ
โอ ยใช่นิดนึงเนี่ย
ใช่ไหม
เวลาเขานอนคว่ำแล้วเหมือนกับเขาดีดตัวจะคลานไงเท้าก็ไปโดน
โอ้แล้วเล็บบ้านนี้ทำไมอาผอก็ไม่ทำเล็บมามีก็ไม่ทำเล็บน่าเกลียดจังเลย
อืม
<laughs> ดูน่ารักเชียวเท้าตีนเตอร์ฝาหอยนี่มันเป็นอย่างนี้
<laughs> ไม่เจ็บหรอกเนาะอดทน
เจ็บไหมลูก
ลูกผู้ชาย
อ๋อไม่เจ็บหรอ นี่ อุ้ยเล็บหมามีก็ทุเรศจังเลยไหนดูหน่อยลูกจะ เขางัดขา เนี่ยโอเคโอเคเจ็บไหมลูกมันเป็นยังไงไหนอธิบายความรู้สึกสิคะโอ้โห โอ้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  หรือยังไงเราจะเลี้ยวจากโอเชียนเวิลด์ไปหาคุณหมอไหม คุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกหน่อยโอ้คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย คอมเมนต์มาบอกเจฟฟี่ว่าอย่างนี้เรียกเล็บขบหรอแล้วต้องพาไปหาหมอไหมเรื่องใหญ่แค่ไหนแล้วแม่ต้องทำยังไงแม่ครัว ก่อนนะ เอารอทำจริงเอาไงไปหาคุณหมอไหมนิวยอร์กบรู๊คลินอยู่ในนิวยอร์กนะคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้เข้าธีมกัน อ๋อรอทำยังไงดีอะเจ็บเหรอลูกอ๋อคอมเมนต์มาบอกแล้วเจฟฟี่จะได้ รู้ว่าจะเอายังไงนะอภอทำยังไงดี โอ้รอน้องสงสาร อ่ะนั่งใหม่นั่งใหม่ ตายแล้วเนี่ยบรู๊คลิน ไปบ๊ายบายพี่เขาบ๊ายบายครับผม
มาดามเหมืองทอง